โย่ทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้จะมาสอนการโชว์คีย์หรือว่าโชว์ปุ่มเหมือนเคยกดไปที่การตั้งค่าก่อน แล้วก็ถ้าเกิดเรา search ในหน้า add-on เลยว่า Screencast คำนี้มันจะไม่ขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันต้องติดตั้งก่อน พิมพ์คำเดิมเลยในหน้าติดตั้งนี้เราเข้ามาหน้าติดตั้งแล้วก็พิมพ์คำนี้เลย พอ search เสร็จเราก็กดติดตั้งเลย แล้วก็รอเวลาแป๊บหนึ่งพอติดตั้งเสร็จนะ ถ้าเกิดเรามา search ในหน้า add-on มันก็จะติดตั้งให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ตอนแรกอาจจะงงๆว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะ ให้เรากดไปที่ตัว N นะผม แล้วกดมาคำนี้ เห็นไหม แล้วก็กดโชว์อะนี่เป็นไง มันจะขึ้นแล้วอย่างนี้ เห็นปะเราสามารถปรับขยาย ปรับนู่นปรับนี่ได้หมดเลยนะครับผม ปรับทรงปรับสี ปรับอะไรได้ทุกอย่าง มันก็ทำให้เราแบบว่าสะดวกขึ้น คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับผม อยากให้เราสอนอะไรอีกก็รอไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้กลับมาทำคลิปแล้วนะจ๊ะ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ก็ติดตามกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ